สวัสดีพี่น้อง ทุกคน ทุกท่านที่เข้ามารับชม มามื้อนี้สิ
กินข้าวปุ้น สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคน
สิพาพี่น้องกินข้าวปุ้น โอ้ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเอา โอ้ คือหลายแท้ กินหมดบ่ เอ้า เส้นเหนียวนุ่มครับผม ข้าวปุ้น ซื้อมา คือสีหน่อยๆ เอา ไปนะ กินข้าวปุ้นนำกันเด้อ น้ำตาล
สวัสดีเลยบ่
สวัสดีแล้ว
โอ้ยแม่ มาเด้อค่ะพี่น้องจ้า กินข้าวปุ้นนี่ละ
ผักก็บ่มีครับ ใส่อีก
อ๋อ
ใส่น้ำหลายๆ ดอก
หลายแล้ว
มา จัดเต็มไปเลยครับผม มื้อแลงสิเฮ็ดน้ำตกกินอยู่ดอก เนี่ยหมู่บ้านเหลือตอนหนึ่ง ซื้อเนี่ยมาครึ่งโล หมู่บ้าน 125 บาท กินสามคาบก็บ่หมด เอิ้ด คือเอาใหญ่แท้ ล้มปากก็เหรอ แซ่บ ข้าวปุ้นเป็นอหย่างที่แซ่บมากเลย กินได้ทุเรศมากเจ้ ฝนสิตกบ่วะเสียงเขียดจะหน้าคือฮ้อง
อืม เปิดเอายังอีก
หรือจะมาก สดแห้งหลาย เฮ็ดหยัง กินช็อกโกแลตบ่ ไปเอาเหรียญมาใส่
เหรียญเงินทองของพ่อ
เออเหรียญเงินทองของพ่อ
มาสวัสดีป้าป้านานาก่อน
กินไหมเนี่ยข้าวปุ้น
เพื่ออะไรกัน
มันข้าวปุ้นไง
กินส้มตำเหรอ
ไม่ใช่
ข้าวปุ้น
ส้มตำกินไปแล้วหรือยัง
ส้มตำกินเมื่อเช้านี่ไง
อ้าวก็ยังกินข้าวปุ้นอีกอยู่เหรอ
จ้ะ
เอ้ยจะเบื่อ
<coughs> ไม่เบื่อ เออจ้ะไปนอน อยู่ในพัดลมเด้อ เอ้า วันหยุดกับเลยพาไปเที่ยวไสหรอก จักสิไปไสนะพี่น้อง บุญบั้งไฟก็มีนะไปก็ฮ้อน
เอา
มันเอา ไปก็บ่ฮู้จักไผแหม ไปบ้านอื่นจังซี่ก็บ่ฮู้จักไผ ถ้ามีพี่น้องก็ บ้านนั้นมีพี่น้องจังซี่ก็เป็นจะไปอยู่ อย่างหน่อยก็มีข้าวมีน้ำกิน แต่ว่าบ้านเฮา มีบุญมีงานเพิ่นก็เอิ้นกินข้าวดีดีนะ แต่ว่าสิกล้ากินบ่แค่นั้นแหละ ไกลไปไกลไกลนำทางเพิ่นเอิ้นกินข้าวถ้าเพิ่นอิ่มนะ
หยัง
คุยโทรศัพท์
อู้
ผู้ใดโทรมา
เดี๋ยวฉันเดินไปหานะ ฉันอยู่นี่เธออยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันเดินไปหานะ โอ้เธอเป็นใคร
โอ้ยฮ้อน ใครโทรมา ใครโทรมาลูกใครโทรมา อย่าหลอกกันนะ โอ้ยฮ้อน เอือ
คอยอย่าหัวลูกคอยว่าโทรศัพท์
ใครโทรมาเนี่ยอ๋อน้องเล่นกับน้องเหรอ จ๋า จ้าจ้าพ่อกินข้าวแป๊บนึง
โอ้ยแสบตา
จ้าจ้า
แม่ไปเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวแม่ไป เดี๋ยวพ่อเก็บนี่ก่อน พ่อร้อนอยู่
แม่ขับตาก่อน
โอ้ยฮ้อนครับ ไปพี่น้อง ไปก่อน สวัสดีครับ